สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน จ้ามื้อนี้ค่ะมื้อนี้สิมาเว้าเรื่อง ที่กำลัง กระแสข่าวอืมตาม กระแสข่าวที่กำลังมาแรงณตอนนี้เนาะจ้ะคือ ผู้ใดได้ติดตามข่าวก็จะรู้เนาะอืมว่า กระแสแต่ละมื้อแต่ละมื้อมีอิหยังแหน่ มื้อนี้ก็สิมาเว้าคือกันจ้ะอืมเพราะว่า ทนไม่ไหว อืมข้อยทนบ่ไหวพี่น้อง ฟังมาหลายมาหลายข่าวมาหลายอันนี้แล้ว มันมีข่าวนี้เฮ็ดให้ข้อยอยากออกมาเว้าจ้ะ อันนั้นคือว่า คนที่ขายของออนไลน์น่ะพี่น้อง เออหมู่เจ้าคิดจั่งใด ให้ข้อยถามแหน่หมู่เจ้าคิดจั่งใด อันนี้บ่ได้ ความบ่ได้ว่าผู้ใดนะคะ คือว่าความคิดแต่ละคน มันไม่เหมือนกัน ลูกหลายหลายพ่อพันแม่เนาะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ ความคิดเห็นแตกต่างกัน และแสดงความคิดเห็นได้ อืม อันนี้สิมาเว้าในแง่คิด ในมุมของข่อย ความคิดเห็นของข่อยจ้ะพี่น้อง อืม กะ มันเป็นยังอะไรยังไงเนาะ บางคนก็บ่ได้ติดตามข่าวก็จะบ่รู้ อันนี้สิมา เว้า แบบสรุปคร่าวๆเนาะจ้ะ สรุปคร่าวๆ คือว่า กฎหมายเขาออกมาแล้ว อืม กฎหมายใหม่ เขาออกมา อืม สดๆร้อนๆ คือว่าผู้ใดขายของออนไลน์ อืม ขายของออนไลน์นะคะ คือต้อง ลง ราคา ให้ชัดเจน แล้วก็สินค้าเป็นอะไรยังไง อืม ให้มันชัดเจน อืม คนที่ขายของออนไลน์ คือว่าห้าม เวลามีคนอิน เวลามีคนถามไปในคอมเมนต์ เออ ห้ามมีคำว่าเดี๋ยว inbox มานะคะ เดี๋ยว inbox ไปหานะคะ ห้ามว่าจั่งซี้ เออ ให้ระบุ ให้ระบุให้ทุกคนเห็น ในโพสต์นั่น อืม ในโฆษณานั่นเลยว่าราคาเท่าไหร่ อะไรยังไงเนาะ นั่นล่ะ แล้วก็ ตัวหนังสือนะคะ ตัวหนังสือนี่ต้องมีเลขอารบิกกำกับนำจ้ะพี่น้อง อืม ห้ามเป็นภาษาแบบ เขียนหนึ่ง สอง อืม อย่างเดียว หรือภาษา ไทยที่เขียนเป็นตัวหนังสือต้องมีภาษาอารบิก ใส่เข้าไปพร้อม อืม ถ้างั้นบ่ได้เด้อจ้ะผิดกฎหมาย แล้วก็ ภาษาเขียนเนาะ ภาษาเขียนนี่ก็ เอาภาษาอังกฤษ ภาษาไทยปนไปนำก็ได้ แต่ว่าตัวเลขต้องมีภาษาอารบิกนำเด้อพี่น้อง เออ เขาบอกมาแบบนี้ แล้วก็ ใครไม่ทำตามนะคะ ใครที่ไม่ทำตามกฎหมายเขา อืม มีโทษปรับถึง ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท อืม พี่น้อง อืม ขั้นต่ำหรือสูงสุดนี่ก็บ่รู้แต่ว่าจำได้คร่าวๆ แต่ว่า หนึ่งหมื่น บาทล่ะพี่น้อง เออ แล้วก็ใครที่แจ้งเบาะแสนะคะ ใครที่แจ้งเบาะแส มีรางวัล คือว่ารางวัลที่แจ้งเบาะแสไป มีรางวัล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ล่ะ ถ้าจำบ่ผิด อืม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือคุณจะได้รับค่าหัวอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่น้อง เออ คิดเบิ่งเอาผู้ใดตกงานช่วงนี้ ผู้ใดบ่มีจะกิน ผู้ใดบ่มีจะแดก คุณได้อาชีพใหม่แล้วนะคะ อืม ไปเลยจ้ะ นั่นล่ะ ไม่ได้แนะนำ <laughs> ไม่ได้แนะนำหรือบอกให้ไปทำนะคะ เป็นการพูดกระแนะกระแนะกระแหน เออ สำหรับข่าว อันนี้คือความคิดของข่อย อืม ในข่าวมันเป็นการที่ว่าเชิง เชิงที่แนะนำคนที่รู้เบาะแสด้วยแหละ เออ อืม รู้เบาะแสให้แจ้งเข้าไป แต่ว่าข่อยบ่แนะนำดอกจ้ะ อืม ไม่แนะนำ คือ เอ้า บอกตรงๆ ก็บ่ได้ขายของออนไลน์ แต่ว่าก็เคยขาย คือบ่แฮปปี้ เออ ข่อยบ่แฮปปี้นะ ข่าวตรงนี้ คือเขาไม่ได้ไปฆ่าใครอ่ะคุณ เขาไม่ได้ขายแบบของผิดกฎหมายของยาเสพติด อะไรอะไรแบบนี้ คือเขาหาเงิน เขาหาเงิน อีหยังจะอะไรมากมายกับเขา เออ เขาทำมาหากินนั่นก็ อันนี้ยากกับกว่าสิหาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์ จะไปอีหยังกับแค่ขายของออนไลน์เนาะ เอาเวลาไปจับขโมย ไปจับผู้ร้าย ไปจับพวกค้ายาเสพติด พวกอาชญากรรมต่างๆ จะดีกว่าบ่ เออ ในความคิดของข่อยเด้อจ้ะเด้อ เออ อย่ามาดราม่านะคะ คลิปนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้เข้าข้างใคร คืออันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ แล้วก็เบาะแสใครที่แจ้งเกี่ยวกับบุคคลอันตรายขาย ขายยาบ้า ขายยาไอซ์ ขายยาต่างๆ หรือว่าเป็นโจรขโมยใครที่รู้เบาะแส แจ้งตำรวจไป คุณจะได้รับค่าหัว อันนี้ก็ว่าไปพี่น้อง มันจังสิสมเหตุสมผล อืม อันนี้อีหยัง ขายของออนไลน์ เขาขายของออนไลน์ เขาไม่แจ้งราคาหน้าเฟซ ถ้ามีคนแจ้งไป ได้รับค่าหัว สองพันห้าร้อย เออ มันสมเหตุสมผลบ่หมู่เจ้าวะ อืม นั่นล่ะ ความคิดของข่อย คือ มันไม่ใช่อ่ะ เออ หลายๆคนก็สิ เออ ใช่ใช่ เวลาถามไป inbox ไปคือ เวลาถามไปในคอมเมนต์ไม่มีใครตอบ ต้อง inbox เท่านั้น อันนั้นมันก็ส่วนของเขาจ้ะ คุณบ่ซื้อก็แล้ว เออ คุณบ่อิหยังแล้วก็แล้ว ถ้าเขาบ่เขียนราคาลงไป มันบ่ได้มีความผิดร้ายแรงขนาดนั้นนะพี่น้อง แต่ว่ากฎหมายออกมานี่มันมันคล้ายๆว่าเหมือนกับว่าเออเขาทำอะไรแบบผิดร้ายแรงมาก แค่แค่ไม่แจ้งราคา และก็ไม่เขียนรายละเอียดต่างๆ ให้มันชัดเจน ราคาไม่มีตัวเลขอารบิกเหมือนมันร้ายแรงมากเกินไปใช่ไหมอืมความคิดของข่อยเนาะจ้ะ นั่นล่ะ ผู้ใดขายของออนไลน์ด้วยจ้ะ เออ มาเกริ่นในสุดท้าย ผู้ใดขายของออนไลน์เนาะก็ขอขอ ขอเตือนก็แล้วกัน เพราะว่าเตือนเนาะจ้ะ เพราะว่ากฎหมายเขาออกมาแล้วเนาะ ให้ติดตามข่าวสารด้วยนะคะ เป็นห่วงเนาะค่ะเนาะ คือว่ากฎหมายเขาออกมาชัดเจนแล้ว คือว่าให้ระบุราคาให้มันเรียบร้อยนะคะ ระบุราคา แล้วก็ใส่ตัวเลขอารบิกนำ เออ ใส่ตัวเลขอารบิกนำ แล้วก็รายละเอียดทุกอย่างให้มันครบถ้วนเนาะค่ะ เออ ที่รู้ๆคร่าวๆมาแค่นี้ก็ขอเตือนด้วยความเป็นห่วงนะคะ ก็สำหรับข่อยก็บ่โอเคดอกในข่าวนี้ แต่ว่าก็มาแนะนำมาประกาศมาเป็นห่วงว่าซั่นเถาะ อืม เป็นห่วงคนทำมาหากินนำกันเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะคะ มาพ้อกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ